ครับ
ครับผมเพลิงพลันชัย
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็เป็นเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พลันชัยครับ
ก็อยู่ที่นครที่เดิม มีใครช่วยเป็นคู่บอลซ้อมไฟต์นี้
ก็มีพวกจอร์จเมฆแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆในค่าย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเพิ่ม
ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสี่
น้ำหนักไปปล่อยแล้วตอนนี้
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด
มวยสไตล์อะไร
มวยครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรนะ เคยต่อยกับเพชรไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งเดียวครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
ราชดำเนิน
เป็นไงบ้าง
เสมอ
เคยเสมอกันมา เสมอแบบไหนแบบคาใจหรือว่า
เบียดเบียด
ไปเบียดกัน วันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหกวันนี้ต่อยร้อยสิบเจ็ดเนาะ
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาชนะเขาได้ไหม
ได้
เขามวยสไตล์อะไรนะ
มวยครบเครื่องเหมือนกัน
อ่าวันนี้เราต้องมาเจอกันใหม่นะ แต่มาเจอช่องเจ็ดสี และล่าสุดต่อยใครไป
ก็ก้องสุรินทร์ครับ
ที่
อ่าราชดำเนิน
วันนั้นเป็นไง
ชนะน็อกครับ
ชนะออกมา เวทเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยสิบเจ็ดครับ
ร้อยสิบเจ็ดนี่เลย วันนี้ก็ร้อยสิบเจ็ดวันนี้เมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
มาพอดี
มาพอดี ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชูเดียวนะ
ครับ
เอาชนะกับค่ายด้วย คุมมากี่กิโล
ก็สี่ห้ากิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สามสิบครั้ง
คนจังหวัด
กระบี่
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวกระบี่นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้
วันนี้ผมทำเต็มที่แน่นอน
อ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ